สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้ไหนๆก็ทำงานนะคะ ได้เข้าห้องบันทึกเสียงแล้วก็เลยมีเรื่องดีๆที่อยากจะแบ่งปันนะคะ เพราะว่ามีน้องที่โบสถ์นะคะ ส่งเรื่องใบสั่งยาที่ไม่ใช่ยามาให้นะคะ ก็เลยอยากจะนำมาอ่านเพื่อเป็นประโยชน์เพื่อสุขภาพของทุกๆคนนะคะ ก็น่าจะได้สัก 2 คลิปนะคะ เพราะว่าน่าจะได้สักคลิปละ 3 นาทีกว่าๆ เพราะว่าถ้าอัดเยอะกว่านั้นเดี๋ยวมันจะโหลดไม่ได้นะคะ เรื่องก็คือว่า คนที่เขียนบอกว่าเสียงไอแห้งๆ เป็นเพื่อนมาหลายวัน จะไปโรงพยาบาลก็ท้อใจกับภาพผู้คนที่เบียดเสียด และการรอคอยที่ยาวนาน เหมือนไม่มีที่สิ้นสุด สุดท้ายจึงตัดสินใจเลี้ยวเข้าคลินิกเล็กๆใกล้บ้าน หมอหนุ่มใหญ่ดูท่าทางสบายๆ ถามคำถามพื้นฐานว่าอายุเท่าไหร่ครับ ทำงานอะไรครับ คำตอบก็คือ 60 แล้วครับ เกษียณราชการแล้ว ผู้เขียนตอบเบาๆนะคะ และคุณหมอพยักหน้ารับคำ แล้วก็บอกว่า อ๋อ เกษียณแล้ว แล้วประโยคต่อมาก็ทำเอาผู้เขียนใจหายวูบเลย เพราะอะไร เพราะหมอบอกว่า คนไข้รู้ไหม ช่วงคนที่ตายมากที่สุดก็ช่วงนี้แหละครับ อายุระหว่าง 60 ถึง 70 ว่างงาน ไม่มีอะไรทำ เงินก็เหลือน้อย ไอ้ยา เข้าวัยของเราเลยเนี่ย <laughs> ใกล้จะผ่านแล้วนะ อีกปีเศษๆก็ผ่านแล้ว แล้วผู้เขียนก็บอกว่า เอ้า ฉันอุทานในใจ <laughs> อุทานในใจไม่กล้าอุทานออกมานะคะ นั่น นี่มันคลินิกหรือว่าสำนักดูดวงกันแน่เนี่ย แค่คิดในใจนะ แต่คุณหมอไม่รอช้าพูดต่ออีกด้วยท่าทางที่เรียบเฉยว่า ยานะ กินไปก็ไม่หายหรอก หมอ อ๋อ พ่อหมอ อ๋อ หมอบอกว่า พ่อหมออะยังตายเลย หมายถึงคุณพ่อของหมอเองเนี่ยก็ยังตายเลย เออ มันก็จริงสิเนาะ ใครล่ะจะไม่ตายมั่ง เออ ใครจะไม่ตุยเนาะ <laughs> อึ้งเลยคราวนี้ ผู้เขียนบอกว่า อึ้งจนพูดไม่ออก สองประโยคนี้มันอะไรกัน หมอคนนี้เป็นคนแบบไหนกันแน่เนี่ย แล้วคุณหมอก็เปลี่ยนโทนเสียงอย่างรวดเร็วว่า เอางี้ เดี๋ยวหมอจ่ายยาให้ แต่หมอแนะนำให้ไป เขาเน้นเสียงตรงคำว่าแนะนำอย่างจงใจ บอกว่าไปหารองเท้าผ้าใบดีๆสักคู่ แล้วก็เดินทุกเช้า เดินเยอะๆ หมอจ่ายยามาให้ถุงหนึ่ง มีทั้งยาแก้ไอ แก้อักเสบ ยาขับเสมหะ และยาแก้ไข้ที่บอกว่าไม่มีไข้ก็ไม่ต้องกิน ก็เลยจ่ายเงินให้ไปสองสามใบแดง ในมือถือถุงยาหนักอึ้ง แต่ในใจกลับก้องไปด้วยคำพูดของหมอ กินก็ไม่หาย และพ่อของหมอยังตุยเลย ความสงสัยตีกันไปมา จะกินหรือไม่กินดีเนี่ย หลังจากออกจากคลินิก คำพูดเหล่านั้นก็ยังคงก้องอยู่ในหู มันเป็นเหมือนผนังกั้นระหว่างฉันกับถุงยาใบนั้น ว่าไม่ต้องกินยา เดี๋ยวมาต่อคลิปหน้านะคะ